สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Princess Connect Re:Dive นะในการเปิดกาชาโคโคโรจังเวอร์ชันไหนก็ไม่รู้เนี่ยเพิ่งเข้ามาก็เห็น มันน่าจะได้นะ ก็คือ มันเป็นตัวละครที่เปลี่ยนรูปแบบใหม่จากตัวฮิวเป็นตัวตียังไงล่ะ ใช่ไหมเป็นตัวกลางนะครับนะเป็นอ่าแถวกลาง ก็คือคนพากย์ก็คือมิกุจังนั่นเองนะครับ
未来永劫、主様と共に。
ก็คือคนพากย์โคโคโร่ตัวเดิมนั่นแหละนะเขาคงไม่เปลี่ยนตัวละครเอ้ยเขาคงไม่เปลี่ยนคนพากย์ในที่ในเมื่อเป็นตัวละครเดิมแต่คนละเวอร์ชันกันหรอกนะโอเคตอนนี้เรามีอยู่ สองหมื่นแปดพัน เพชรนะครับผมสามารถเปิดได้เกินเรทร้อยโลเห็นไหมโอเคนะคือผมเปิดได้เกินร้อยโลแน่นอนดังนั้นน่าจะได้แน่นอนนะก็นะทุกๆสิบครั้งนะครับก็จะได้สองดาวขึ้นไปอืมก็เป็นอะไรที่ดีนี่ดังนั้นนะครับผมขอเปิดนี่ก่อนเลยตั๋วหนึ่งฟรีฟรีหนึ่งใบไง
素敵な仲間が増えますよ。
เอ่อฮิยูรินะครับพากย์โดยนาโอ <laughs> มาเปิดอีกรอบหนึ่งยังมีอีกตั้งสองใบเฮ้ยโหลดเฮ้ยมันโหลดครับเห็นไหมกำลังโหลดแสดงว่าผมเปิดตัวฟรีผมได้โคโคโระเลยเหรอหรือใช่ไหม
素敵な仲間が増えますよ。
คือเอ่อพวกที่แข็งแกร่งมาแล้วเอาจริงดิอย่าบอกว่าได้เลยอะใช่ไหมอ้าวไม่ใช่
学院生活は厳しいですが、
โถ่เอ้ยอาโอยจัง
頑張ります。
โถ่เอ้ย ก็อาโอยจังเวอร์ชั่นนักศึกษามหาวิทยาลัยนะครับพากย์โดยคณะนั่นเองนะก็คณะสว่าคณะก็นึกว่าจะเป็นตัวละครในตู้แย่จังโอเคอีกใบหนึ่งครับมา
素敵な仲間が増えますよ。
อืมเราได้พรรคพวกที่แข็งแกร่งมาแล้วละนี่เอ่อมิยาโกะพากย์โดยใครนะโซระจังอ๋อใช่เอ่อโซระจังแหละโซระจังคนที่พากย์อควา แล้วก็พากย์ไอ้ ตัวละครหลักในไอ้ นั่นแหละในแฟนเช่าอ่ะ โอเค ต่อไปนี้เป็นการเปิดกาชาปองนะครับ ในเวอร์ชั่นที่ต้องเสียเพชร แต่เพชรนี่ไม่ได้เก็บมาโดยยากลำบากเลยก็แค่ login login มารับแค่นั้นเอง มันก็แจกทีละหมื่น เออ เข้ามาแค่สองครั้งครับนะ <laughs> เอาละได้เวลาเปิดแล้วล่ะ มาโรที่สิบสาม เย้
素敵な仲間が増えますよ。
ปับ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  yes เอ่อ มิสกิ นี่ไง เอริโกจังนะครับ นะ ยูคาริ เอ่อ อายูมิ อายูมิอีกแก มิสกิ ยูคาริ เอ้ย ทำไมมีแต่ตัวละครเดิมๆอ่ะ คุรุมิ แล้วก็ มิสกิอีกแก อ่า ชิโอริครับ โอเค ไม่เป็นไร ผมยังมีโอกาสที่จะเปิดได้แน่นอนอ่ะ เพราะมันเปิดมากกว่าร้อยหนึ่งใช่ไหม ก็คือขอออกมาก่อนร้อยได้ไหม จะได้เอาไปใช้อย่างอื่นอ่ะ ไอ้ ไอ้ ไอ้เพชรเนี่ย อุ้ย โอ้โห โอ้โห ฮะ หกใบใช่ไหมเนี่ย โอเค ยูกินะครับ ยูกิสองดาว แล้วก็ เล จิกะ เอ่อ อาคาริ อาโอยจัง อาโอยจัง สุ เอ่อ ซุสุเมะ เลจัง เอ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ เลจังนี่พากย์โดยฮายามินใช่ไหม เห็นชื่อคุ้นๆ คือผมจำไม่ได้ว่าใครพากย์ใครบ้างอะนะ โคโตริเหรอ ใครคือโคโตริคนไหนวะ ริน อันนี้ริน ก็ได้ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคนนะ ได้ห้าดาวมาหกคนเลยเหรอ เอ้ย ได้ห้าดาวบ้าอะไรได้สองดาว มา เปิดครับ จะได้ไหมเนี่ย โคโคโรจังเวอร์ชันเนี้ย โอเค สี่ตัวนะครับ เป็นห้าดาว เอ้ย ห้าดาวอีกแล้วผม ทำไม เอ่อ ชอบพูดผิดจริงเลย ก็โซระจังนะ อ่า อ่า มิยาโกะนะ อืม มิโซกิ เอ๊ะ มิโซะเหรอ มิโซกิเหรอ มิซากิ เอ้ย นี่ตัวหายากนะเนี่ย มิสกิ อะไร ชื่อ ชื่อมีแต่มิ มิกิ ทั้งนั้นเลยอะ ริมะจัง คุรุมิจัง มิสกิอีกแล้ว อ่า อาคารินะครับ ยูคาริ ริน มาแล้ว โอเค ก็ครั้งที่ สี่สิบสาม นะครับ เกือบครึ่งแล้ว ไม่โหลดแสดงว่าไม่ได้ดิ โอ้ย แย่จัง เอาล่ะเราได้พบพวกที่พิเศษขึ้นมาแล้วละก็ได้แค่สามใบนะครับ สองดาวสามใบเองอะเกมนี้มากสุดก็คือสามดาวนะครับเราอัพเป็นห้าดาวได้ครบทุกตัว อุ๊ยเอ้ยนี่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยนะ เอ่อชิโนบุเนี่ย อาโออีจัง คุรุมิจัง ซูซูมิจัง ยูคาริจัง ยูกิจัง เอ่อมิซาโตะเอ้ยตัวนี้ตัวนี้ดีตัวนี้ดี ไม่ได้จำชื่อตัวละครได้แต่ <laughs> เอ่อคือจำไม่ได้สักตัวจำได้แค่อ่า ตัวหลักๆแค่นั้นเองครับก็คือ เอ่อ ตัวหลักอะที่พากย์โดยมาโอจังอะใครวะ เอ่อ เฮ้ยผมยังจำชื่อตัวละครหลักไม่ได้ด้วยเนี่ย <chuckles> คือจำได้แค่ตัวเดียวคือ คุณภรรยาเอ่อ เอริโกจังอะแค่นั้นแหละ เอ๊ะ เจ้าหญิงมันชื่ออะไรนะลืมชื่อแล้ว อุ๊ยมาแล้ว มันไม่โหลดอะแสดงว่าเป็นตัวละครเก่าครับ ก็นี่ครับยุยจังเอ้ย ฮิโยริ นี่ขนาดตัวละคร อ่าโอเคซูซูเมะแล้วก็อาโอจังแล้วก็อาโอจังน่าจะจำได้อาโอจังจำได้ มิซากิ คือตัวละครออกมาบ่อยๆก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เฮ้ยอายุมิอีกแล้ว โอ้ตัวเดิมครับตัวซ้ำลิน ไม่ใช่ลินแต่เป็นลิโนะ โอเค มิมี่เอ้ยมิมิจังไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่เลยนะ ก็ได้แค่ตัวละครสามดาวมาแล้วก็ทำให้เราได้ไอเนี่ย จริงมันควรจะคูณร้อยให้มากกว่านะให้น้อยยิงเลยคูณห้าสิบเนี่ยมันก็ได้อ่าสองดาวเอ่อห้าตัวเองอะ โอเคครั้งที่หกสิบสามนะครับ มันไม่โหลดอะแสดงว่ายังไม่ได้อะ นั่นไง ริมะ ซูซูเมะ ยูคาริ เอ่อคุรุมิ มิสุกิเอ้ยอ่ามิสุกิคุรุมิอีกแล้วแล้วก็ชิโอริ ซูซูเมะโอเคหมดแล้วยังไม่หมดเหรอซูซูเมะโอเคเอ้ยคูกะ คาเมนไรเดอร์ <chuckles> โถ่เอ้ยแย่จัง ครั้งที่เจ็ดสิบสามนะครับ มันโหลดมาแล้วมันโหลด ผมว่าได้แน่เลยคราวนี้มันโหลดอ่ะมันต้องได้ครับ ใช่ไหม มาแล้วโคโคโรจังเวอร์ชั่น ชุดอะไรไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปอ่านว่ามันคือชุดอะไรลืมอ่าน ดูแค่ตัวละครไง มาแล้วอันสุดท้ายแสดงว่ามันได้ มันส่องแสงอย่างนี้แสดงว่าเป็นตัวสามดาวอันใหม่ หรือเปล่าหรือคิดไปเองนี่แหละ โอเค มิซุกิจัง ยูริจัง อ่า อายุมิจัง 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 <laughs> อายุมิจัง อะไรวะเนี่ย โอเค ยูคาริเรียกว่าจะอายุไม่อีก อ่ะ หมดหรือยัง โอเค อันสุดท้ายนะครับ คุรุมิจัง ต่อไปเป็นสามดาว ออกมาเลย โคโคโรจัง มาแล้ว
未来永劫、主様と共に。
เฮ้ ในที่สุดเราก็ได้มานะครับ เอ่อ โคโคโรจังนะครับ ในเวอร์ชั่น อะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันคือเวอร์ชั่นไหน แป๊บหนึ่ง ได้มาแล้วอะ แล้วก็ได้แถมอีก อ่า หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยอะ โอเค ไม่ ไม่เปิดแล้วครับ พอ อ่า อะไรเนี่ย อ่านว่าไงเนี่ย ปิคุริ เอ่อ คือกาชาอะไรวะเนี่ย ปิคริฟ กาชา โคโคโรจังเวอร์ชั่น อ่า อะไรไม่รู้เนี่ย อ่านไม่ออก อ่านยากชิบหายเลย เป็นตัวกลางเหรอ น่าสนใจดีเนี่ย ไหนลองดูหน่อยสิ อยู่ไหนอะ เลเวลหนึ่งครับ ต้องเลื่อนไปล่าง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  เฮ้ย มีตัวละครที่ยังไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เลยนะเนี่ย ดูดิ แต่ก็ไม่ค่อยน่าสนใจ ก็ อันนี้ใครวะเนี่ย มิมิจังเหรอ เวอร์ชันไหนเนี่ย ฮาโลวีนเหรอ โอเค โคโคโรจังเวอร์ชันที่ได้มาเมื่อกี้ น่าจะเก่งนะ เอ้ย อันนี้ใครเนี่ย โด อ่า โดโมะ ผมนึกว่าอควา คือเอาอความาจะยากนะ คน คนพากย์หลายคนเกินไป ไอ้คนพากย์เดียวกันหลาย หลายอันอะ โอเค อันนี้คือ โคโคโรจังนะครับ เราจะมาดูว่าเธอจะเก่งประมาณไหน มา อยากรู้เราต้องทดสอบยังไงก็ ทดสอบอย่างนี้ แย่จัง ไปอันแรกไม่ได้อะ งั้นก็ไปอันนี้ ไปอีเวนต์ แล้วก็เอาโคโคโรจังไปสู้ อืม โคโคโรจังอยู่ไหนเอ่ย เราจะเอาโคโคโรจังเวอร์ชั่นที่
勝利の風を
เลเวลหนึ่งไปดูว่ามันจะทนการต่อสู้ที่อันตรายขนาดนี้ได้มากเพียงแค่ไหน
油断なさらぬよう。そこです。これ
โอเค ทนไม่ได้ <laughs> คือมัน มัน มันแรงเกินไปเนาะ
風が止みました。
โอเค ผมไปจัดการตัวละครแป๊บหนึ่ง อัพตัวละคร ก็คือตกลงแล้วก็คือตัวละครมัน มันเก่งนะ แต่ว่าเราโง่เองที่เอาไปทดลองอะไรแบบนี้ นั่นแหละ ก็คือคงจะไม่มีตัวละครไหนแบบที่เลเวลหนึ่งแล้วมาแบกอะไรขนาดนั้นได้ อันนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย อันนี้ใช้ไม่ได้ครับ สเฟียร์เนี่ย ยังไม่รู้ว่าสเฟียร์คืออะไร ขนาดมันออกมาตั้งนานแล้วเนี่ย ผมขอทำการ bookmark ไว้ก่อนนะ ปึ๊บ แล้วก็ทำการอัพเลเวลให้มันถึงขีดสุดที่จะทำได้ คือ rank rank เจ็ดเองเหรอ โอเค ไม่เป็นไร ก็ดีกว่าไม่มี อยากดู ulti แค่นั้นเองอะ ไป ปั๊บ เลเวลเจ็ด rank เจ็ด เรียบร้อย ไม่รู้เหลืออะไรบ้าง อัพไปก่อน ของมันไม่พอเนาะ ต่อไปก็อัพเลเวลครับ อัพได้แค่นี้เองเหรอ เลเวล โอเค ตอนนี้เลเวลอยู่ที่เลเวลสี่สิบแปดเนาะ หรือเปล่า หรือเลเวลหนึ่ง เออ เลเวลสี่สิบแปดนั่นแหละถูกละ เลเวลสี่สิบแปดก็แสดงว่ายังไม่ค่อยที่จะอัพอันนี้ได้เนาะ ยังอัพอาวุธตัวเองไม่ได้ หรือว่าอาวุธตัวเองไม่มี น่าจะยังไม่ออกมา โอเค เรามาดูว่า สี่สิบแปด เนี่ย มันจะพอทนกับการต่อสู้กับ monster ที่กระจอกกระจอกได้ไหม คือผมไม่อยากจะกลับไปไอ้เนี่ย มันกลับไปได้ไหม อ่า อันที่หนึ่งอะ อยู่ไหนอะ เนี่ยยังนี่มันไม่ใช่เกาะนี้นี่ เอ๊ะ สองที่อ่ะ อันที่หนึ่งอยู่ไหนเนี่ย อันนี้ที่สอง อันหนึ่งอยู่นี่ มาดูว่า เลเวลหนึ่งจะสู้ได้ไหมนะ จริงๆเราก็เอามาลองตรงนี้ได้ ไม่ใช่เหรอ หายไปไหนแล้วล่ะ <laughs> bookmark ไว้นะอยู่บนสุด เออ โคโรจัง อืม อืม ตัวนี้ไม่ใช่ เอาหายไปไหนแล้วอ่ะ เลเวลสี่สิบแปดเนาะ สี่สิบแปด นี่ไง ไป มาลองดูกันว่าจะโหดขนาดไหน
勝利の風を
ไหนดูสิ
油断なさらぬように。大いなる風よ。
อุ้ย ถ้า ฮิวตัวเองเหรอ
風よ、走れ。
โอ้
そこです。
คืออันติจะมาไหมอะ
邁進いたします。
ผมอยากลองดูว่าอันติมันมีประโยชน์อะไร
大いなる風よ。
อันติ
勝機と見ました。風よ刃に集え。緑水の絆風。風よ、
ต้องไปอ่านว่าอันติมันทำอะไรได้อะ
走れ。お気をつけください。
ตัวอะไรครับ
大いなる風よ。
แล้วก็เล็งสปีด
風よ、走れ。
ปัว
勝機と見ました。
มัน มันไม่เหมือนกับการฟันอะ
水の絆風。
เหมือนกับเอามีดไปแตะ ปัว แล้วก็ตายอะ
と。
ดูดิ <laughs> ชั่ว โอเค
大切な仲間を守れました。
ก็พากย์โดยอิโต้มิกุจังนะครับ ไปไปดูตัวละครใหม่แป๊บนึง เท่าที่ดูนะ อืม ตัวละครนี่ก็น่าจะเก่งมากๆเลยแหละ ถึงไม่รู้อะไรก็เถอะ ยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวไว้ลองก่อน เดี๋ยวมาบอกทีหลังนะ ถ้าอยากรู้ ถ้าไม่ ถ้าไม่อยากรู้ก็ไม่เป็นไรหรอก ไม่บอกหรอก ก็ รายละเอียดอยู่ไหนเนี่ย skill โอเค มันไม่มีรายละเอียด skill เลยเหรอ น่าจะเป็นการฟันธรรมดา นี่ extra skill ไว้ทำอะไรไม่รู้เนี่ย ulti อยู่ไหนเนี่ย อันนี้คือ ulti เหรอ เออ ไม่ใช่ดิ นี่ไง นี่คือ ulti เหรอ ulti คืออะไร คือการฟาดทั่วเดียวตายเหรอ ก็นะ ก็ยังไม่รู้เท่าไหร่ เพราะอ่านไม่ออก เอาไว้อ่านออกแล้วค่อยมาบอกแล้วกัน อืม เท่าที่ดูแล้วนะ ตัวละครนี้ก็เก่งดีเหมือนกันนะ โอเค สุดท้ายไปปรับแป๊บนึง ขอทำการ เอ่อ เอาออกไงเนี่ย บวก โคโคโรจัง อ่า ไอเมนที่นี่คือ แย่จัง คะคิคุเคโค อ่า อะอิอุเอโอ อะอิอุคะคิคุเค โคโคโร อ่า นี่โคโคโรเวอร์ชันไหนเนี่ย อ่า นี่ไง อ๋อ มัน มันเลือกได้ด้วยเหรอ ดูดิ โคโคโรจัง
高き風の精霊よ。未来に向かって歩まんとする
อ๋อ นี่คือ
私たちの背中に
โคโคโรจังนะครับ
祝福の追い風を。
ไม่มีเวอร์ชันอื่นเหรอ เปลี่ยนไม่ได้เหรอ นี่เติมตังค์ เอ๊ะ เมื่อก่อนนี้รู้สึกว่ามัน มันไม่ต้องทำอย่างนี้นะ มัน
主様をお慕いする気持ちには、
มันมีปุ่มปิดปุ่มเปิดไม่ใช่เหรอมันปุ่มสลับ
この真っ白な装束と同じく
พื้นหลังก็ ภาพอย่างเงี้ย
一切の曇りもございません。
ก็นะครับ
私のすべては
ก็เป็นตัวละครที่ดีนะ
主様に。
บอกเลยว่าโหด ถึงจะไม่ได้ลองก็เถอะ มาเปิดกาชาโชว์เฉย ก็ ก่อนที่จะจากกันไป ผมขอเปิดอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้มันเหลือ หมื่นห้าพัน แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรหรอก มันจะได้เปย์ๆไง
素敵な仲間が増えますよ。
โอเค ได้สองดาว สี่ตัว สรุป สรุปก็คือ ไม่ได้ ควรจะแบบได้ส่งท้ายสักนิดหน่อยเนาะ ก็ หมื่นห้าพัน ไม่ถึงอะ โอ้โห เหลืออีก เหลืออีกพันหนึ่งอะ แต่ว่าถ้าเรากดปั๊บเนี่ย มันก็จะเหลืออีก อ่า ถือว่าเป็นการเปิดให้ครบร้อยแล้วกันนะ อยากรู้ว่าถ้าครบร้อยมันจะเป็นยังไง เพราะผมไม่เคยเปิดครบร้อยเลยหรือเปล่า จำไม่ได้
素敵な仲間が増えますよ。
อาจจะครบร้อยแล้วไม่ได้เลยก็ได้นะ โอเค ไม่ได้อะไร โอเค รอบสุดท้ายละ หนึ่งร้อย อืม มา ครั้งที่หนึ่งร้อยไม่น่าจะได้นะเพราะ
素敵な仲間が増えますよ。
หนึ่งร้อย ก็คือน่าจะยืนยันโคโคโรจังนั่นแหละ ยืนยัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้งเนี่ย <chuckles> โอเคจบแล้ว พอแค่นี้แหละ แต่ อ่า เราต้องหาอีก สองพัน ถึงจะเปิดได้ร้อยรอบ เฮ้ย ไม่ใช่ร้อยรอบ ร้อย อ่า ร้อยตัว มาดูซิว่า ตัวนี้มันได้อะไรบ้างเนี่ย คือมันจะดูรายละเอียดตรงไหนอะ รายละเอียดกาชา นี่เหรอ นี่คือรายละเอียดกาชาเหรอ คือมันไม่เห็นนะนะในเนี้ย น่าจะต้องมาอ่านในนี้ หมดวันที่ สิบ ก็คือวัน อีกไม่กี่วันอีกวันเดียวหรือเปล่าเนี่ย ในวันถ่าย เอ่อ ในวันบันทึกภาพ บันทึกวิดีโอเนี่ยฮะ โอเค ไม่เป็นไร ก็โคโคโรจังนะครับ ตัวละครที่โหดโคตรๆ จะบอกให้เลย
主様、
เข้าใจไหม
何かお困りのことはございませんか？
ก็ไว้เจอกันใหม่ใน
これから も変わらず、
Princess Connect Re:Dive นะครับ ใน part ต่อไปที่ตัวละครใหม่ออกมา
私に何なりとお申し付けくださいまし。
น่าจะเป็นเร็วๆนี้แหละ ถ้าผมอยากจะเปิดนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบไปละ บ๊ายบาย